ประเทศไทยไม่รู้ว่าหนาวกี่โมง แต่ 3 น้ำหอมต่อไปเนี้ยฉีดแล้วคุณจะว้าไปหน้าหนาวที่เมืองนอกเลยครับ กลิ่นแรกถ้าเกิดคุณเป็นสายญี่ปุ่นชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นมาก ๆ ครับ Aesop ชื่อรุ่นว่า Hill ผมนึกถึงกลิ่นของวัดในเกียวโตศาลเจ้าแห่งหนึ่งที่จุดกำยาน และรอบๆ ก็มีสายน้ำไหล แล้วก็มีต้นสนที่ไม่มีใบอะครับอยู่รอบล้อมวัดฉีดแล้วผ่อนคลายสงบให้อารมณ์นั้นเลยครับ กลิ่นต่อไปครับไปเที่ยวโรมกันต่อตัวนี้ครับ Black Lacquer ของ Tom Ford ให้นึกถึงว่าคุณเป็นนักเปียโน เล่นอยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่งบาทหลวงทำพิธีมิสซาก็มีการจุดกำยานขึ้นมา แล้วเป็นโบสถ์โบราณใช้คบเพลิง เพราะฉะนั้นก็จะมีกลิ่น smoke รอบล้อมคุณเวลาคุณเล่นเปียโน แล้วบาทหลวงจุดกำยานไปด้วย มันคือกลิ่นแบบนั้นเลยครับ ผมฉีดทั้งหมด 2 ครั้งในชีวิตมีคนทักไปละ 3 รอบ แตกต่างไม่เหมือนใคร ติดทนนาน the best และสุดท้ายครับ หน้าหนาวแบบสแกนดิเนเวียต้องตัวนี้ครับ Tonka Imperial จาก Guerlain ครับ ผมฉีดแล้วผมนึกถึงบ้านของซานตาคลอสอะมีฟางเยอะๆ รอบๆ ในบ้านนะครับ มีคุณแม่หรือว่าคุณซานตาคลอสก็ได้มาเสิร์ฟช็อกโกแลตร้อนให้คุณเป็น the best ที่สุดของน้ำหอมสไตล์ gourmand หรือแนวแบบขนม แต่มันเป็น gourmand ที่ไม่หวานกำลังดีมากๆ Perfect Christmas in the bottle ครับ